สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour อีกครั้งนะฮะ ผมยังไม่ไปไหนครับ หลังจากที่ผมลงมาให้อาหารปลาแล้วก็เห็น ปลากัดมันกำลังรัดกันเพื่อจะวางไข่นะฮะ ผมก็เลยนั่งสังเกตการณ์ตอนนี้ผมนั่งมาเกือบชั่วโมงแล้วนะฮะ มันยังรัดกัน มาก่อนหน้านี้ผมยังหยิบกล้องมาจะพยายามถ่ายแต่ มันมืดครับยังไม่ค่อยมีแสงสว่างเท่าไหร่ มันทำให้เรามองไม่เห็นปลากัด ตอนนี้มันเริ่มมีแสงสว่างบ้างแล้วนะ ผมก็เลยลองหยิบกล้องมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะฮะ การรัด ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะฮะ การวางไข่ของปลากัดนะ เดี๋ยวเรามานั่งสังเกตกันอีกสักนิดนึงนะ ผมนั่งมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ จากที่ผมสังเกตนี่ ตัวผู้จะรัด ตัวเมียเพื่อให้ไข่ มันทะลักออกมานะ แล้วก็ทั้งสองตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียก็จะช่วยกัน คาบไข่ไป ไว้ในวอร์ดนะฮะฟองอากาศที่ลอยอยู่ด้านบนนะ ผมนับดูนี่ประมาณ10กว่ารอบได้แล้วนะฮะ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน จะมีมา การรัดกันอีกไหม นี่ฮะกำลังรัดกันอยู่ เขาจะรัดกันอยู่ใต้วอร์ดนะฮะ นานๆจะ โผล่มารัดด้านนอกให้เห็นสักทีหนึ่ง เนี่ยอยู่ตรงมุมด้านซ้ายของกล้องนะ สภาพของ น้ำแล้วก็บรรยากาศในการ ให้ปลากัดก่อหวอดต้องทำให้มันเหมาะสมนะผม คิดว่า เลียนแบบธรรมชาติน่าจะเหมาะสมที่สุดนะก็เลยลอง เอา ไม้น้ำ พร้อมกับ ระดับน้ำที่ผมเติมไปไม่ลึกมากนะ ให้ มันดูเหมือนว่าน้ำกำลังจะแห้งนะ ปลากัดจะได้รู้สึกว่ามันจะต้องรีบวางไข่ ก่อนที่น้ำจะแห้งด้วยนะ เรามีพ่อพันธุ์อีกหลายตัวเลยทีเดียวครับที่ เลี้ยงไว้นะแต่แม่พันธุ์นี้เราจะมีจำกัดหน่อย บ่อแรกที่ผมนับได้มีแค่17ตัวนะฮะ และนี่ก็เป็นตัวแรกที่ผมคัดลงมาใน การ วางไข่ในครั้งนี้นะฮะ คัดคู่แรกลงมาไว้ก่อน ซูมไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ นี่ฮะมันก็จะ คาบไข่ ที่ทะลักออกมาจากตัวเมียเอาไปไว้ใน ฟองอากาศที่ก่อหวอดไว้นะฮะ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ คิดว่าจนกว่าตัวเมียจะเพลียหรือว่า ไข่ ออกหมดท้องของตัวเมียนะฮะ ก็อย่าลืม ติดตามคอยให้กำลังใจปลากัดล็อตนี้ด้วยนะฮะ จุดประสงค์ของเราคือต้องการขยายพันธุ์ ให้มัน มีมากขึ้นและเราจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นก็คือหนองเล็งทรายนั่นเองครับซึ่งตอนนี้หนองเล็งทรายกำลังจะขุดรอกกันเป็นการใหญ่เลยทีเดียวครับรอให้ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็หน้าฝนเทเข้ามาเราจะ สำรวจหาพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการนำปลากัดไปปล่อยด้วยนะและส่วนหนึ่งเราจะทำเป็น คล้ายๆกับ พิพิธภัณฑ์ ปลากัด นะตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำ ตู้ปลากัดไว้ตกแต่งที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเพื่อให้สมาชิกหรือนักท่องเที่ยวได้เข้าไปแวะชมกันด้วยนะฮะก็ ไม่รู้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเราค่อยๆคิดค่อยๆทำนะฮะเป็นไอเดียเฉยๆนะฮะแต่ยังไม่มีการ พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างเป็นทางการนะในเรื่องของงบประมาณการสนับสนุนนี่ก็คงจะต้อง ใช้ เงินทุนส่วนตัว ดูแลกันไปก่อนนะฮะอนาคตข้างหน้าถ้าหากมีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนโครงการนี้นะ ในการสร้าง อนุรักษ์ปลากัด หนองเล็งทรายนะฮะที่มีจำนวน200กว่าตัวเป็นพ่อพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ ก็ เราอาจจะได้มีข่าวดีจากผู้ใหญ่หลายๆท่านสนับสนุนโครงการนี้เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวของ หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจด้วยนะฮะก็ อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับผมคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ